นี่นะคะชาเดลินนะคะชาของพี่มิ้นเองนะคะที่ทำร่วมกับครอบครัวนะคะแล้วก็ได้ผลมากนะคะอันนี้คือก็ทั้งบ้านก็ลองแล้วเราปรับสูตรกันเป็นปีเลยนะคะใช้เวลานานมากกว่าจะแบบได้สูตรที่ลงตัวแล้วเรารู้สึกว่าทดลองกับตัวเองแล้วก็แบบคนใกล้ชิดแล้วก็ได้ผลนะคะอันเนี้ยนะคะก็คือได้สรรพคุณนะคะจากสมุนไพรนะคะในการช่วยลดการอักเสบของกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ช่วยทำให้หลับสบายขึ้นนะคะเหมาะกับคนที่นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็ยังเป็นออฟฟิศซินโดรมเป็นไฟโบไมอัลเจียเป็นอะไรต่างๆนานาแบบนี้นะคะเพราะบ้านพี่มิ้นเป็นอยู่นะคะแล้วมันก็จะกระสับกระส่ายหรือบางทีแบบเป็นภาวะแบบฮอร์โมนอย่างเงี้ยวัยทองเงี้ยนอนไม่ค่อยหลับอะนะคะเนี่ยตรงเนี้ยนะคะเราก็เลยนะคะอยากจะทำนะคะสมุนไพรดีๆนะคะชาสมุนไพรดีๆนะคะแล้วก็เพียง399บาทเท่านั้นนะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะซื้อ2แถม1หรือว่าจะแถมเป็นน้ำมันนะคะปู่นาคาก็ได้นะคะ1ขวดนะคะมูลค่าเท่ากันนี่นะคะอันนี้ก็เป็นแบบน้ำมันสมุนไพรที่ทาท้องบรรเทากรดไหลย้อนใครท้องอืดท้องแน่นนอนไม่หลับนะคะอาหารไม่ย่อยนะคะต้องทานข้าวแล้วก็ไปนั่งทำงานทันทีเนี่ยนะคะมันก็จะแน่นนะคะบางทีแบบหายใจไม่ออกแสบตรงทรวงอกเนี่ยใครเป็นกรดไหลย้อนจะรู้เลยนะคะก็ใช้น้ำมันปู่ได้นะคะแล้วก็ปวดหลังปวดเมื่อยอะไรเนี่ยนะคะก็แบบโหเย็นเข้าถึงกระดูกเลยนะคะแบบว่าโอ้โหรู้สึกแบบเนี่ยอันเนี้ยน้ำมันปู่ก็มีคนชมมากชาเดรินก็นะคะหลายท่านก็ลองกันไปแล้วก็ติดใจกันมากแล้วก็กลับมาสั่งอีกนะคะอันนี้ฝากด้วยฝากเลยนะคะ399บาทนะคะส่งฟรีนะคะ399บาทนะคะซื้อ2แถม1โปรโมชั่นตอนนี้ก็ที่ตะกร้าได้เลยค่ะ